ถ้าเราปลูกพืชแล้วเราดูแลเอาใจใส่พืช ก็จะทำให้พืชงอกงามนะคะ เคยสังเกตไหมคะว่า เอ๊ะ ทำไมบางทีเราใส่ปุ๋ยเยอะๆ แล้วต้นไม้ถึงไม่งาม เคยคิดไหมว่าบางทีก็อาจจะเป็นเพราะว่า เราใส่ปุ๋ย ไม่ถูกวิธีนะคะ การหมักปุ๋ย มีความสำคัญยังไง ไม่หมักได้ไหม คลิปนี้พี่อ้อก็จะมาแชร์ให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ถ้าเราปลูกพืชแบบอินทรีย์ก็คือว่าไม่ใช้สารเคมีนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยปุ๋ยที่เราใช้ก็จะเป็นพวกปุ๋ยคอกนะ การที่เราเอาปุ๋ยคอกไปใส่ต้นไม้โดยตรงโดยที่เราไม่ได้หมักก่อนนะคะ ถามว่าทำได้ไหม ก็ทำได้นะ เพียงแต่ว่า บางทีเวลาเราเอาไปใส่ต้นไม้เนี่ย เขาก็จะเกิดความร้อน เพราะว่าในระหว่างที่เขามีการย่อยสลายน่ะ เขาก็จะมีความร้อนเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็ ผลเสียอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า จุลินทรีย์ที่อยู่ในดินก็จะ ดึงไนโตรเจนจากพืช มาช่วยในการย่อยสลายปุ๋ยด้วยนะคะ นี่ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้พืช ทำไมเวลาเราใส่ปุ๋ยคอกโดยที่ไม่ได้หมักเนี่ย ทำไมพืชถึงใบเหลืองนะคะ ตอนนี้เราก็ทราบแล้วใช่ไหมคะว่า ทำไมเราถึงต้องหมักปุ๋ยคอกก่อนที่จะนำไปใส่ต้นไม้ บางครั้งในการทำคลิป เราก็อาจจะ พูดข้อมูลหรือว่าพูด ในสิ่งที่เราต้องการที่จะสื่อออกไปได้ไม่หมดนะคะ เพราะว่าบางครั้งก็อาจจะมีลืมบ้างนะ แต่พี่อ้อก็ได้เขียนรายละเอียดเอาไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ ถ้าเผื่อใครต้องการทราบรายละเอียดต่างๆ ก็ ไปอ่านได้ที่ คำอธิบายใต้คลิปได้เลยนะคะ วันนี้เราก็เลยจะมา หมักปุ๋ยคอกกันค่ะ ซึ่งก็เป็นการหมักที่ง่ายมากๆ เป็นการหมักแบบ เบสิกมากๆเลยนะคะ
วันนี้เราจะมาทำปุ๋ยน้ำหมักขี้วัวแบบง่ายๆกันนะคะ ขี้วัวที่ใช้ก็จะเป็นขี้วัวที่ตากแห้งเรียบร้อยแล้วนะ พี่อ้อก็ซื้อมาในราคากระสอบละ 30 ค่ะ เราก็จะตักขี้วัวลงไปใส่ในถังที่เราต้องการหมักนะคะ ก็สักประมาณ 1 จานก็พอนะ ถังที่ใช้หมักก็เป็นถังที่บรรจุน้ำได้ประมาณ 20 ลิตรนะคะ เราก็เติมน้ำลงไปเลยค่ะ บางคนเขาก็อาจจะ ใส่ EM ใส่รำข้าว ใส่สับปะรด หรือว่าใส่อะไรก็แล้วแต่นะคะ คือสูตรของแต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันค่ะ แต่วันนี้พี่อ้อก็จะหมักแบบ ธรรมดาที่สุดเลยนะคะ เป็นการหมักแบบ ขั้นพื้นฐานที่แบบไม่ใส่อะไรเลยนะ ก็จะใส่เป็นน้ำอย่างเดียวค่ะ เสร็จแล้วเราก็หาฝามาปิดเอาไว้นะคะ กันใบไม้หรือว่าอะไรที่จะร่วงหล่นลงไปนะ แล้วเราก็เอาไปตั้งไว้ในที่ร่มนะคะ ก็หมักไว้อย่างน้อย1คืนนะ ก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้เลยนะคะ ก็ใช้ได้เรื่อยๆจนกว่าจะหมดนะ เพราะว่าเขาจะไม่มีบูดไม่มีเน่านะคะ ก็ใช้ไปเรื่อยๆค่ะ แต่ส่วนมากเวลาพี่อ้อหมักขนาดเนี้ยประมาณเนี้ย พี่อ้อก็จะใช้ในครั้งเดียวหมดนะคะ เพราะว่า ก็มีต้นไม้อยู่หลายกระถางอยู่นะคะ <laughs> เวลาที่เรานำไปใช้นะคะ ที่พี่อ้อเคยใช้นะ บางทีพี่อ้อก็ไม่ต้องผสมน้ำอีกเลยนะคะ ก็เอาไปรดต้นไม้ได้เลย แต่ว่าถ้าเป็นต้นไม้ที่ต้นเล็กๆหน่อยนะ ต้นที่เขาแบบ บางทีเป็นพวกต้นที่เพิ่งโตนะคะ กำลังโตอะไรอย่างเงี้ย พี่อ้อก็จะผสมน้ำสักครึ่งนึงนะ แล้วก็เอาไปรดนะคะ แต่ถ้าเป็นต้นไม้ที่ปลูกมานานแล้วนะคะ คือเขามีความแข็งแรงดีแล้วเนี่ย พี่อ้อก็เอาไปรดได้เพียวๆแบบนี้เลยนะ เพราะว่าจากการที่เราหมักเรียบร้อยแล้วเนี่ย ปุ๋ยก็จะไม่มีความร้อนนะคะ แล้วก็เป็นปุ๋ยที่ย่อยสลายแล้ว พร้อมที่จะใช้งานได้เลยนะ ก็จะไม่เป็นอันตรายกับต้นไม้ของเรานะคะ สามารถที่จะใช้รดได้บ่อยๆนะคะ สำหรับพี่อ้อแล้วเนี่ยก็จะ เอาไว้รดต้นไม้สลับกับปุ๋ยชนิดอื่นค่ะ บางทีเราก็มีทั้ง ปุ๋ยขี้วัว ปุ๋ยขี้ไก่ แล้วก็ปุ๋ยน้ำหมักเศษอาหารนะคะ ก็ใช้สลับกันไปค่ะ
ถ้าเราอยากจะให้พืชผักของเราที่เราปลูกเอาไว้ มีความเขียวสด มีการเจริญเติบโตที่ดี เราก็ต้องใส่ใจนะคะ ใส่ใจทุกๆอย่างเลย โดยเฉพาะพืชที่เราปลูกในกระถางเนี่ย เขาไม่สามารถที่จะไปหากินนอกกระถางได้นะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราใส่ลงไปในกระถาง ไม่ว่าจะเป็นน้ำ เป็นปุ๋ย เป็นดิน ต่างๆก็ตามนะคะ ก็จะต้องเป็นสิ่งที่พืชเขาต้องนำไปใช้ประโยชน์ได้ สำหรับคลิปนี้พี่อ้อก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่ได้ชมนะคะ แล้วยังไงก็อย่าลืมติดตามชมคลิปหน้าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ